เรามาลองตัดนะครับวัตถุยากๆอย่างเช่น พวกเส้นขนพวกนี้ออกจากพื้นหลังกันนะครับ เราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า Focus Area นะครับ ดังนี้ ไปที่เมนู Select ใช้คำสั่ง Focus Area รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่นะครับ ทีนี้ นะครับพอได้ดังนี้เนี่ย ให้เราใช้ Focus Area 2 Add to นี่นะครับ Focus Area Add to ครับ ขยายหัวแปรงให้ใหญ่ขึ้น กดลอลิงนะครับ จากนั้น ก็ระบายในส่วนที่เราต้องการให้ มันติดนะครับ มันเพิ่มนะครับ แต่ว่าไม่ต้องไป ลากไปถึงขอบนะครับ ลากผ่านส่วนที่ มันทึบนี้นะครับ วัตถุมันทึบนะครับ ตรงขอบเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป ปรับกันต่อนะครับ ด้วยคำสั่ง select and mask ตรงนี้นะครับ เมื่อได้ดังนี้เสร็จนะครับ ให้คลิกเลือกที่ select and mask ครับ เข้าไปจัดการกับขอบภาพนะครับทีนี้ คลิกเลือก color aware นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกถูกที่ Smart Radius นะ ทีนี้ลองใช้ค่า ใช้ แปรง Refine Edge Brush นะครับ แล้วก็ระบายไปที่ขอบ รอบตัวแมวเลยนะครับ โปรแกรมจะช่วยเกลี่ยนะครับ ตัดช่วงที่ เป็นเส้นขนให้เรานะครับ โอเค เมื่อครบรอบอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถไปปรับค่าอย่างเช่น radius เพิ่มขึ้น smooth นะครับ เพื่อให้เส้นขนออกมานุ่ม นุ่มขึ้นนะครับ ตัดออกมาได้นุ่มขึ้น ปรับเพิ่มสักนิดหนึ่งนะครับ Feather ก็คือค่าความฟุ้งตรงขอบ ที่ตัดออกมา เอาสัก 0.5 นะครับ Contrast 3แล้วกันครับนี่ ตอนนี้มันอาจจะยังมองไม่เห็นนะแต่ตัดออกมาแล้วมัน จะเห็นนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรง output เนี่ยนะครับ output to ให้เลือกรูปแบบที่เราจะตัดออกไปนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ผมต้องการตัดให้มันเป็น new layer นะครับ แล้วก็มี mask ด้วย ไม่ได้อย่างนี้เสร็จคลิกโอเคครับ ตอนนี้เราได้แมวที่ถูกเจาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดพื้นหลังออกมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ มาดูตรงนี้นะครับ มันมีรอยแหว่งรอยอะไรอยู่นะครับ เราสามารถใช้หัวแปรงนะครับ แล้วก็ปรับสีขาวอยู่ด้านบนนะครับ แล้วระบาย ปรับค่า opacity 100% นะครับ แล้วระบายลงไปนะครับ ส่วนนี้มันเป็นส่วนทึบ ต้องไม่ถูกเจาะ โอเค ทีนี้นะครับ ลอง สร้าง layer ใหม่ด้านล่างนะครับ แล้วใช้ สี มันครีมๆอย่างนี้นะครับ ใช้เครื่องมือทางสีเทคลิกเทเข้าไป เราจะได้เส้นขน นะครับออกมาแล้วนะครับ นี่นะ